สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะฮะมีท่านหนึ่งเข้ามาถามครับเขาบอกว่าขอสอบถามอาจารย์เจี๊ยบค่ะเรื่องการจดทะเบียนเพิ่มสาขาในระบบกรมพัฒน์และกรมสรรพากรในส่วนนี้ควรจะต้องทำที่ไหนก่อนคะ อ่ะ
ค่ะ
ทำที่ไหนก่อน
ก็ ทำที่กรมพัฒน์ก่อนนะคะ ไปเพิ่มสาขาที่กรมพัฒน์เรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำหนังสือรับรองนะคะ ไปจดทะเบียนที่กรมสรรพากรต่อค่ะ
โอเคต่อไปครับและเลขผู้เสียภาษีจะเป็นเลขเดียวกันกับสำนักงานใหญ่ หรือไม่คะหนูเคยถามเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาแจ้งว่าเลขผู้เสียภาษีจะเป็นคนละเลขกันค่ะก็เลยงงเพราะสังเกตจากบริษัทใหญ่ในบ้านเราที่มีสาขาเยอะเขาก็ใช้เลขผู้เสียภาษีเดียวกันอ่ะอาจารย์เจี๊ยบเป็นยังไง
<chuckles> ในส่วนนี้น่าจะมีการสื่อสารกันเข้าใจผิดหรือไม่นะคะ เพราะว่ากรณีที่เราเนี่ยจดสาขานะคะ เราไปจดที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าก่อนนะคะ แล้วเราเนี่ยก็จดว่าเรามีสาขาตั้งอยู่ที่แห่งหนตำบลใดนะคะ ก็จะยังเป็นเลขนิติบุคคลเดียวกัน
อืม
นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกงบการเงินเนี่ย เราก็ต้องเอาสาขาที่เราเปิดเนี่ยไม่ว่าจะกี่แห่งก็ตามในประเทศไทยเนี่ยนะคะ หรือต่างประเทศเนี่ยเอามาทำงบการเงินรวมกันทั้งหมดเลยที่สำนักงานแห่งใหญ่เป็นงบเล่มเดียวกัน อันนี้คืองบการเงินนะคะ ทีนี้ต่อมาในเรื่องของการเสียภาษี ในเรื่องของการเสียภาษีค่ะ ก็จะใช้เลขนิติบุคคลเนี่ยนะคะ เลขเดียวกันหรือเลขผู้เสียภาษีเลขเดียวกัน เพียงแต่ว่ากรมสรรพากรนะคะ มีข้อกำหนดว่ากรณีที่เรามีสาขานะคะ ต่างฝ่ายต้องต่างยื่น หมายความว่าสำนักงานใหญ่ก็ต้องยื่นของสำนักงานใหญ่เอง ของสาขาก็ต้องยื่นของสาขาเอง เราเรียกกันว่าแยกยื่น เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องไปขอเลข
อืม
username และ password ที่กรมสรรพากร นะคะ ว่าเราเนี่ยจะขอมาแล้วเข้าสู่ระบบ e-filing ว่าจะเป็นยื่นของสำนักงานแห่งใหญ่ เขาก็จะให้ username กับ password มา แล้วก็ของสาขาเขาก็จะให้ username password ของสาขามาต้องแยกยื่นนะคะ จนกระทั่งเราจะไปขออนุญาตจากกรมสรรพากรค่ะว่าเราจะขอยื่นแบบรวมกัน โดยจะเอาสำนักงานใหญ่ไปปนกับสาขา หมายความว่าไปรวมกับสาขา หรือเอาสาขามารวมกับสำนักงานใหญ่ เราต้องขออนุญาตกรมสรรพากรก่อน
อืม
นะคะ พอเราขออนุญาตแล้วถึงจะได้ใช้ username และ password ตัวเดียวกันค่ะ
ถ้าเรายืดรวมเราก็จะใช้เลขเดียวกันได้
ถ้าเรายื่นรวม ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะฮะแล้วเขาก็บอกจากสิทธิ์อาจารย์ปัจจุบันได้เป็นนักบัญชีอิสระและรับงานเองแล้วโห้
โอ ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะ
โอ้ใช่ค่ะ ยินดีมากๆเลยที่แบบว่าสามารถรับทำบัญชีอิสระได้ค่ะ
โอเค